ปีนี้กรมประชาสัมพันธ์ก้าวเข้าสู่ปีที่ เก้าสิบ แล้วนะครับ ในการทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์สื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนครับ โดยช่วงเช้าวันนี้ครับผู้บริหารพร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้ร่วมพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกรมประชาสัมพันธ์ พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคครับร่วมประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บวงสรวงศาลพระพรหมพระอินทร์ศาลตายายพระภูมิเจ้าที่เนื่องในโอกาสวันสถาปนากรมประชาสัมพันธ์ซึ่งตรงกับวันที่ สาม พฤษภาคมของทุกปีโดยปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ เก้าสิบ แล้วครับจากนั้นได้ร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญที่ระลึกและรูปองค์ลอยพระอินทร์เป่าสัง ปานจนันรุ่น เก้าสิบ ปีโดยมีพระพรหมวัชระเมธีเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารประธานฝ่ายสงฆ์ครับและก็พระสงฆ์สมณศักดิ์สวดเจริญพระพุทธมนต์และสวดภาวนาปลุกเสกอธิษฐานจิตสำหรับเหรียญที่ระลึกรูปองค์ลอยพระอินทร์เป่าสังปานจนันรุ่น เก้าสิบ ปีที่จัดสร้างขึ้นในครั้งนี้ครับมวลสารในการจัดสร้างได้รับเมตตาจากเกจิอาจารย์ชื่อดังจากทั่วประเทศรวม เก้าสิบ รูปมีการจารอักขระนะครับ และอธิษฐานจิตแผ่นทองเพื่อนำไปจัดสร้างด้วยโดยจะนำไปมอบให้กับข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานในโอกาสนี้ครับมีหน่วยงานต่างๆเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับกรมประชาสัมพันธ์อาทิกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมสรรพากรกรมประมงสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กรมวิชาการเกษตรและกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับโดยได้ร่วมมอบทุนสนับสนุนแทนดอกไม้แสดงความยินดีเพื่อนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์อื่นๆต่อไป กรมประชาสัมพันธ์นั้นครับก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีวิสัยทัศน์ในการทำงานโดยยึดมั่นการเป็นองค์กรที่ได้รับความเชื่อถือด้านข่าวสารเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศรวมถึงการเป็นสื่อที่ก้าวทันยุคดิจิทัลทำให้ประชาชนเข้าใจข้อมูลข่าวสารอย่างสร้างสรรค์ด้วยการสร้างเสริมความรู้สะท้อนภูมิปัญญาและพัฒนาคุณภาพชีวิต